สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้มาล่องแพนะครับ ล่องแพอ่างน้ำพานนะครับหน้าสะอาดนะครับ เรือกำลังลงไปครับ กำลังลากแพลงไป นักท่องเที่ยวกำลังทยอยมานะครับ อากาศร้อน กำลังลากแพลงไปนะครับ แพหลายร้อยลำครับ
ครับจะเป็นแพคิวนะครับเบอร์155นะครับ155รับลูกค้าที่กองในการนะครับ
กำลังเดินนะครับ เดินล่องแพนะครับ ใช้จอกนะเนี่ยพี่น้อง ช่วง ลงใหม่ๆนะครับ ใต้ฟังนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
แล้วมาเด้อ
ครับครับ หลากสีสันพี่น้อง หลายร้อยลำครับ
ซื้อไหมตัว
อ้าวมาขวดเดียวเลยดีกว่า
มาอีกไป
ขวดเดียวเลยดีกว่า
พี่เห็นแล้วว่า ขวดเดียวไอ้ผม
นั่งแพแล้วพี่น้อง ลากแพลงไปกลาง
เอาอีหยัง อันตอนนี้ไปซื้อก่อน
แล้วมันออกไปว่าไรระบาดเรื่องความ
แพกำลังเคลื่อนที่เคลื่อนตัวนะครับ ลงสู่ กลางแม่น้ำนะครับ นี่คือบ่อโอนะครับ ปูบ่อโอนะฮะปูโอ ที่เป็นก่ออยู่กลางน้ำนะครับ ตอนนี้แพ เคลื่อนลงไปเป็นประมาณ10 กว่าลำแล้ว วันนี้น่าจะ400-500 ลำอยู่นี่น่าจะหมดนะครับ
ไอ้กู โอ้ยฮ้อนบาดนี้ถอดเสื้อแล้ว
ผิดผิดแล้วบ่ได้ก็ส่งหาสัตว์มาบาดนี้
ทำไมคนที่ให้กูอีโซ่
บ่เบ็ดมานำเว้ยมาสิดเบ็ดอ่ะ
เรา ที่โรงเรียนอ่ะ ที่ทางรถไปกัน